เพื่อนๆเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วตัวของเราเนี่ยอาจจะมีอคติโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ เวลาที่เราเดินออกไปในสังคมเราไปเจอผู้คนเนี่ย คนอื่นอาจจะมีอคติกับเรา โดยที่ตัวเขาก็ไม่รู้ตัว และตัวเราก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเรากำลังโดนอคติจากเขาอยู่นะครับ วันนี้พี่เข้มขอเสนอคำว่า stereotype Stereotype คืออะไรนะครับ stereotype ก็คือการอคติแบบเหมารวม เช่น เอ่อ เราเหมารวมว่าคนที่เป็นหมออย่างเงี้ย เราอาจจะนึกภาพผู้ชาย ใช่ไหม เออ นึกภาพผู้ชาย เนิร์ดเนิร์ดหน่อยอย่างเงี้ย หมอมันต้องทรงนี้ทั้งนั้นนะ หรือว่าเรานึกภาพครูนะ อาจจะเป็นคุณป้าแก่ๆคนหนึ่งใส่ชุดสีกากี เป็นชุดแบบชุดกระโปรง ถือไม้เรียวโหดๆนะ เออ ครูมันต้องหน้าตาแบบนี้นะ เออ นี่คือการอคติแบบเหมารวมหรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่าแรงกว่านั้นเลยนะ ที่เราเห็นบ่อยๆ ผู้ชาย ผู้ชายทุกคนนะมันต้องเจ้าชู้ เออ เคยได้ยินไหม ผู้หญิง ผู้หญิงทุกคนมันต้องเห็นแก่เงินนะ เคยได้ยินไหม พวกไลฟ์โค้ชแนว เอ่อ alpha male อะไรพวกเนี้ย เออ ไลฟ์โค้ชแนวกูรู red pill พวกเนี้ยจะพูดบ่อยนะครับ แล้วก็จะเอาหลักฐานนั่นนี่โน่นมาโยงให้มันเข้ากับอคติของตัวเอง คำนี้มันมีประโยชน์นะ แต่ว่ามันก็มีโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้พี่เข้มจะมาขอตีแผ่ แต่ก่อนจะไปตีคนอื่นเนี่ยขอตีตัวเองก่อน <laughs> ตามสไตล์ช่องของเรา ถ้าเราจะไปทำงานกับคนอื่น เราต้องทำงานกับตัวเองก่อน เราต้อง work นะ ต้องเดินทางเข้าสู่ภายในจิตใจของตัวเองก่อน ตัวเราอ่ะมีอคติหรือเปล่า พี่เข้มจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ตอนนั้นน่ะ พี่เข้มไปเป็นวิทยากรนะในทางจิตวิทยากับเพื่อน คือมันเป็นงานของเพื่อน แล้วเพื่อนพี่เข้มอ่ะเขาเป็นคนเก่ง เขาก็เลยได้สอนมหาลัยด้วยนะครับ ทีนี้พอเราใส่ชุดวิทยากรใช่ไหม มันจะเป็นชุดแบบ มันเป็นเสื้อกาวที่เคยใส่สมัย เอ่อ มหาลัยอ่ะ เพราะตอนมหาลัยนี่เขาแบบ เขามีเสื้อกาวจิตวิทยากันนะ ก็เลยเอามาใส่ ปรากฏว่าคนก็เข้าใจว่า เอ้ย เป็นหมอเป็นอะไรหรือเปล่า ก็คือเข้ามาถามนะครับ เนี่ย พี่เข้มจะเล่าแล้ว อันนี้เข้าเนื้อตัวเองนิดนึง แต่ต้องเล่านะครับ เรากำลังยืนอยู่ในตู้กดน้ำกัน เพราะว่าผมกำลังว้าว ผมเป็นคนบ้านนอกก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เห็นของพวกนี้ <laughs> ก็เลยแบบ อุ๊ย จะไปหาอะไรกิน จะไปหยอดน้ำกินนะ ทีนี้มันก็มีครูดนตรีคนหนึ่งนะ เป็นครูแบบเหมือนเป็นครูพิเศษ เหมือนเป็นวิทยากรอะไรแบบเนี้ยนะ เขาก็เข้ามาคุยกับเพื่อนผมเลย เขาเป็นนักชีวิตนักดนตรีกลางคืนน่ะ อาชีพเนี้ยทุกคนก็จะรู้ว่าค่อนข้างเจ้าชู้ แล้วเพื่อนพี่เข้มหลายคนที่เป็นนักดนตรีกลางคืน ก็ค่อนข้างจะมีความเป็นเสือๆอยู่ในตัว มีเขาเรียกมีห้องแดงห้องเชือด เตรียมรองรับผู้หญิง <laughs> เอามาเชือดที่บ้านนะ คำว่าเชือดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นแบบ ฆาตกรต่อเนื่องนะ เอ่อ เอามามีอะไรกันในห้องนั้นเฉยๆ เออ แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาชอบใช้คำว่าห้องเชือด พี่เข้มก็ แหม ทำไมโหดร้ายจังเลย พวกเสือเนี่ยมีคำพูดที่มันแบบดีกว่านี้หน่อยได้ไหม มันไม่มีใครเป็นเหยื่อใครทั้งนั้นละยุคนี้นะ มันมีแต่แบบ เออ อีกคนนึงโอเคหรือเปล่า อีกคนนึงไม่โอเคหรือเปล่า มันมีแค่นี้นะ แต่โอเค เชือดก็เชือดนะ เราก็เรียก เราก็เรียกตามเขานะครับ เนี่ย ก็มีพวกนักดนตรีกลางคืน มาจีบเพื่อนพี่เข้มเลยเว้ย จีบแบบจีบชัดเจนอะ แบบเนี่ยว่าจะมาให้ตรวจหัวใจให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบมันเหมือนเป็นการแบบ แทะโลม มันเหมือนเป็นการหยอด แล้วสิ่งที่เขาทำมาคือเขาทำต่อหน้าพี่เข้มด้วยเว้ย คือโดยปกติอะ พี่เข้มมันจะโดนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทพี่เข้ม เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มัน มัน มันสนิทกัน แล้วมันก็ค่อนข้างจะรู้จักกัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลายสิบปีที่แล้ว เรียนมหาลัยด้วยกัน เพื่อนใน ใน ใน ในมหาลัยในคณะเดียวกันเนี่ย จิตวิทยาเนี่ย ก็มาสะกิดพี่เข้ม นี่พี่เข้ม พี่เข้ม คนเนี้ยเขามีแฟนแล้วนะ พี่เข้มก็งงว่ามาบอกพี่เข้มทำไม เพราะด้วยความพี่เข้มเป็นคนใส่ซื่อเนาะ เออ เขามาบอกเราเพื่อแบบ กังวลว่าเราจะไปจีบเขา เดี๋ยวเราจะแห้วจะอกหักไปทับเส้นใครหรือเปล่าอย่างนี้ เออ ทุกคนก็จะเข้าใจผิดหมด แล้วทุกคนก็จะไม่กล้ามายุ่งกับเพื่อนพี่เข้ม เพราะว่าคิดว่า เป็นกิ๊กกักกันอยู่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นแค่เพื่อนก็คือเพื่อนนะครับ เหตุการณ์แบบนี้มันก็ควรต้องเกิดขึ้น แต่ทีนี้พอ พอมีคนเข้ามาทักเพื่อนพี่เข้มเนี่ย พี่เข้มก็เลยแปลกใจ ว่ามัน มัน เออ มันทะลุทะลวงทุกอย่าง กับคนที่แบบยืนกันอยู่เนี่ย คนอื่นอาจจะมองว่าแบบสวีทหวาน แล้วอาจจะมองว่าแบบ เอ้ย เป็น อะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ย มันก็ทะลุทะลวงเข้ามาเว้ย เนี่ย พวกเสือเนี่ยบางทีมันกล้านะ มันกล้าแบบแย่งชิงโฉบ หรือว่าตัดหน้าเลยนะ พวกนี้มันร้ายมาก แล้วพี่เข้มไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันจีบแบบชัดเจนอะ มันมีคำพูดแบบมาตรวจหัวใจให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ แบบใครมันจะไปแบบตรวจหัวใจมันไม่ใช่หมอ แล้วก็บอกนักจิตวิทยาไม่ใช่หมอ มันคนละอย่างกันใช่ไหม แต่พี่เข้มก็นิ่งๆก็ยิ้มๆว่าแบบเพื่อนกูมีเสน่ห์ดีเว้ย <laughs> นะ ทีนี้ เนี่ย พี่เข้มก็เลยคิดว่าพวกนักดนตรีกลางคืนเนี่ยมันน่าจะมีแต่พวกเจ้าชู้เนาะ นี่แหละเราต้องทำงานกับตัวเองก่อนพี่เข้มก็เลยมีความเซลฟ์ดาวน์ขึ้นมาว่า เออแล้วตกลงตัวเราอ่ะมีอคติแบบเหมารวมไหมแต่คนเนี้ย ถ้าตามตำราเนี่ยนะตามตำราจิตวิทยาเนี่ย มันมีเกณฑ์เจ้าชู้แน่นอน <laughs> มีเกณฑ์เจ้าชู้เลยนะเราพยากรณ์แล้วเพราะว่า action ของมันเนี่ยเห็นชัดเจนมากกระลิ้มกระเหลี่ยเหลือเกินนะมาพูดมาอะไรนะ นี่แหละ เป็นสิ่งที่เราต้องทบทวนตัวเองก่อนว่าเรามีอคติหรือเปล่า เรากำลังถามตัวเองอยู่นะครับในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการที่เราจะไป stereotype คนอื่น นะครับอย่างแรกเลยคือ ในกรณีพี่เข้มอะพี่เข้มต้องชื่นชมตัวเองอย่างหนึ่ง คือเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเพราะ เรา ไม่ได้เหมารวมว่ากลุ่มอาชีพนี้ต้องเป็นแบบนี้ทุกคนมันมีข้อยกเว้นอ่าเพราะพี่เข้มก็มีเพื่อนพี่เข้มที่สนิทกันที่ทำ channel เกมอยู่และเขาเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องเป็นนักร้องกลางคืน เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้นะ เขาก็เป็นคนน่ารักนะนะทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่เพราะว่าเอ่อ cast เกมด้วยกัน stream เกมด้วยกัน นะเขามีช่องเกมทุกวันนี้ก็มี YouTube ของเขาอยู่นะ เออมันมีข้อยกเว้น และเราก็ไม่ได้ไปเหมารวมว่าอ๋อเดี๋ยววันหนึ่งมึงก็เจ้าชู้นะพี่เข้มก็ไม่ได้ไปตีหน้าเพื่อนพี่เข้มอย่างนั้น อันนี้เราเราต้องชื่นชมตัวเองก่อนใช่ไหม ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ทบทวนตัวเองตามไปด้วยนะว่าเรามีข้อยกเว้นมีพื้นที่ให้กับคนในอาชีพเหล่านั้นหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เรากำลังทำจริงๆอ่ะคืออะไรคือบางครั้งอ่ะเราตั้งข้อสังเกตจากประสบการณ์ชีวิตหลายครั้ง ตัวพี่เข้มเองก็มีประสบการณ์ชีวิตหลายครั้งกับนักดนตรีกลางคืน แล้วนักดนตรีกลางคืนอ่ะร้ายพี่เข้มพูดตรงๆว่า เหตุการณ์ที่พี่เข้มเพิ่งเล่าไปเมื่อต้นคลิปเนี้ย กับนักดนตรีกลางคืนหลายคนที่พี่เข้มรู้จักอ่ะและนักดนตรีหลายคนที่เป็นนักดนตรีกลางคืนอ่ะ มันเคยจีบพี่เข้มด้วยเว้ย คือ พี่เข้มอ่ะตอนนั้นมันเห็นภาพพี่เข้มอ่ะแบบ เออเขาเรียกอะไรปิดแมสอยู่ใช่ไหมอืม แล้วผมยาวใช่ไหม แล้วมืออ่ะมือมือพี่เข้มอ่ะมันขาวๆสวยๆใช่ไหม เขาก็นึกว่าพี่เข้มอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จีบได้เออใช้คำนี้แล้วกันจีบได้ มันก็เลยมาจีบ เออก็ก็งงก็งงเหมือนกันว่า มันมีแฟนอยู่แล้วแล้วมันมาจีบกูทำไม <laughs> แล้วแล้ว พอพี่เข้มไว้หนวดปุ๊บมันก็ค่อยๆห่างไปนะ นะ ประสบการณ์ตรงมันที่เราเจอมันหลายครั้งนะครับ เราก็เลยมีการเชื่อมโยงข้อมูลนะจากการที่เราพบ คนในวงการเดียวกัน ในกรณีนี้ก็คือนักดนตรีกลางคืนถูกไหมนะ เราก็เลยมีการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เนี่ยเรากำลังเหมารวมไปไหมนะ เออ อันนี้เป็นการเริ่มต้นการ self awareness เราจะได้ตระหนักรู้ในตัวเอง เราจะได้มีวุฒิภาวะนะครับ แล้วก็มีความรู้ด้านจิตวิทยา เราจะได้มีการตั้งข้อสังเกต เพราะการตั้งข้อสังเกตมันเป็นการทำได้ นะ แล้วเราเนี่ยก็กล้าตั้งคำถามกับอคติในใจตัวเองด้วยว่า แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกเคสหรือเปล่า มันอาจจะไม่มีทุกเคส แต่โอเค ก็ ก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่มันก็ไปทางนั้นนะเนาะ <laughs> มัน มันก็เห็นนะเนาะ ทีนี้ ในเชิงจิตวิทยาเนี่ย มันมีอะไรที่เป็น เอ่อ เป็นเหตุผลนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง อย่างแรกเลยคือสมองของเราเนี่ยมันจำ pattern เป็น pattern recognition นะครับ สมองของมนุษย์เนี่ยมันจำรูปแบบเพื่อให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้รวดเร็วขึ้น อย่างเราไปเจอนักดนตรีเนี่ยสามคนเจ้าชู้หมดเลย สมองก็จะจำ pattern ว่าโอ้นักดนตรีเท่ากับเจ้าชู้ แล้วพี่เข้มให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตเนี่ยมีคนโดนไออาชีพ สายตรวจ เขาเรียกสายตรวจไหมไอตำรวจที่ปลอมตัวส่งสืบเออสายสืบ โดนหลอกนะ โดนหลอก หลอกแบบหลายปีเลยเป็นผู้หญิงอายุเยอะและผ่านเวลาผ่านไปหลายปี อ่าว่าจะมาแต่งงานกันสรุปแล้วสายสืบไปแต่งกับคนอื่น เพราะว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เราตามตัวเขาไม่ได้ เราตามตัวเขาไม่ได้เราก็เลยไม่รู้ว่า ตอนที่เขาบอกว่าไปสืบอยู่อ่ะ จริงๆไปอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า อาชีพสายสืบนี้ก็อันตรายใช่ไหม เห็นไหมสมองของเราจะจำ pattern อีกอันหนึ่งก็คือ attribution bias นะครับ การให้เหตุผลโดยอัตโนมัติ คนเราเนี่ยเวลาพบพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่ง เราก็จะโยงสาเหตุ นะไปหาอัตลักษณ์ของเขา เช่น ก็เขาทำอาชีพแบบนี้ไง เขาถึงเจ้าชู้นะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องอาชีพก็ได้นะ อัตลักษณ์นี่หมายถึงตัวตนหรือความเป็นเพศก็ได้ ผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดอ่ะ มันก็เจ้าชู้เหมือนกันหมด เคยได้ยินใช่ไหม ผู้หญิงอาจจะเคยกล่าวคำนี้ หรือตัว เอ่อ ตัวผู้หญิงเองก็โดน ผู้หญิงเองอ่ะมันก็หน้าเงินเหมือนกันหมดแหละ นะ ก็โดนกล่าวหาแบบนี้ซึ่งรุนแรงมากนะ เราเลยต้องกลับมาตั้งคำถามว่า เออ เรามีการให้เหตุผลโดยอัตโนมัติไหม เพราะเหตุผลพวกนี้จริงๆมันไม่ใช่เหตุผล <laughs> มันเป็นอคติไง เราให้เหตุผลมากกว่าการพิจารณาปัจเจก ปัจเจกปัจจัยแบบบริบท เช่น วันนี้เขาอาจจะเมา วันนี้เขาอาจจะเพิ่งอกหัก เขาอาจจะขาดรักมานาน หรือว่าเขาอาจจะพยายามรวบรวมความกล้า มาทำความรู้จักเพื่อนพี่เข้มก็ได้ ใช่ไหม เราอาจจะต้องพิจารณาในมุมนี้ด้วย แล้วเราควรทำยังไงต่อเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะมีอคตินะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราไปฟังไลฟ์โค้ชหลายคนรวมถึงช่องของเรา บางทีเราจะมีการตั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ การตั้งการสังเกต red flag อาชีพเหล่านี้อาจจะมี red flag ได้นะครับ พี่เข้มไม่ได้ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีอคติแบบเหมารวมนะ หรือ stereotype ผู้คนนะครับ แต่เรากำลังต้องมองหาวิธีคิดที่เหมาะสม อย่างแรกคือเราสังเกตได้แต่อย่าเหมารวม บอกตัวเองว่าเนี่ยคือ pattern ที่เคยเจอแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นอย่างนั้น อย่าใช้มันตัดสินคนใหม่ ที่เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่างที่สองนะครับ ใช้ประสบการณ์เพื่อเฝ้าระวัง แต่ไม่ใช่การตั้งธง คุณอาจจะระวังตัวให้มากขึ้นเวลากับเจอนักดนตรีแนวนี้ แต่ก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้เขาพิสูจน์ตัวเองก่อนที่จะสรุป คำว่าเปิดโอกาสให้เขาพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในชีวิต ให้เขามาหลอกเรา คนละความหมายกันนะครับ ฟังดีๆนะ คนละความหมายกันนะครับ ให้เขาพิสูจน์ตัวเอง เราเองก็ต้องดูด้วย คือเราเองก็ต้องรีเช็คด้วย เราเองก็ต้องมีเขาเรียกว่าเกณฑ์ในการดูเขาด้วยว่า เขามาหลอกไหม คือไม่ใช่ว่า ไปเชื่อเขาซะหมดเลย อันนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> ข้อที่สามนะอาจจะลองพูดกับตัวเองด้วย ภาษาแบบนี้นะ ฉันเคยเจอคนในอาชีพนี้ที่มีพฤติกรรมแบบนั้น แต่นั่นคือบางคนไม่ใช่ทุกคน อย่างเพื่อนพี่เข้มเนี่ยเป็นกรณี ศึกษาที่ดีมาก เพราะเพื่อนบางคนมันมันเสือนะ มันจีบไม่เลือกหน้าผู้ชายมันก็จีบเอาเอากับมันสิ <laughs> แล้วก็เพื่อนบางคน เอ่อ เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้ นะครับ พี่เข้มอยากยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่ง ญาติพี่เข้มเกือบไม่ได้เป็นนักบิน เพราะเขาเล่นเปียโน และเล่นไวโอลินเป็น ฟังแล้วอย่าตกใจ ญาติพี่เข้มมันมีอยู่คนหนึ่งเรียนเก่งมากตั้งแต่เด็กหน้าตาดีหน้าตาน่ารัก แต่ว่าไปเรียนสายช่าง อ่ะ อึกแรกญาติพี่เข้มโดน โดนเหมารวมว่าจะเรียนช่างไหวไหม <laughs> แล้วนอกจากจะเรียนช่างแล้ว ก็ไปเป็นครูสอนเปียโนและ พวก ดนตรีอ่ะ เออ ดนตรีฝรั่งเขาอะนะ ไวโอลินอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเล่นเป็นมาตั้งแต่เด็ก มีความสามารถ เอาสิ เล่นเปียโนก็เป็น เป็นช่างก็ได้ นะ เสร็จแล้วจะไปสอบนักบิน ปรากฏว่าเขาถาม เออ จะไปสอบนักบิน จะไปเรียนนักบิน ก็คือสมัครเรียนเข้าไป เขาถามว่า แล้วจะเป็นนักบินได้ไหม เพราะว่า เคยเล่นเปียโนเนี่ย คือ คือเขามีการเหมารวมว่า คนที่เล่นเปียโนเป็น คนที่เล่นดนตรีเป็นเนี่ย จิตใจอาจจะอ่อนไหว และแถมหน้าตาก็จิ้มลิ้มน่ารัก คือหน้าตาทุกวันนี้ยังหน้าตาเป็นเด็กอายุก็แบบจะสามสิบ แต่หน้าตาแบบ หน้าตาเด็กอะ เออ หน้าตาเด็กแบบ ยี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรอย่างเงี้ย นะ เออ ยี่สิบ ต้นๆ อย่างเงี้ย ก็นึกว่าเป็นเด็กมหาลัย แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะ ก็วัยทำงานละ แล้วก็เป็นนักบิน <laughs> ทุกวันนี้ก็ได้เป็นนักบิน เนี่ย เนี่ยคือผลพวงของการมีอคตินะ แต่ในยุคใหม่ๆเนี่ยพี่เข้มก็ได้ยินว่า เอ่อ หลายสำนักนะ สำนักที่สอน เอ่อ นักบินเนี่ย เขาก็มีการลดเกณฑ์ตรงนี้ลงนะ ก็ลองไปพิจารณาดูว่าตัวเรามีอคติไหม สรุปง่ายๆย่อๆนะ สำหรับคลิปนี้อะไรที่เป็นประเด็นสำคัญ คือเราตั้งธงได้ เรามีคณิตคิดในใจได้ เราทดไว้ในใจได้ แต่อย่าไปพูด เพราะถ้าไปพูดแล้ววันหนึ่งคือเราอาจจะโดนมองว่าน่าเกลียด เราอาจจะโดนมองว่ามีอคตินะ หรือว่าสองเราอาจจะเป็นคนที่พ่นอคติโดยที่ไม่รู้ตัว อย่างญาติพี่เข้มมาเกือบโดน ว่าเกือบโดนไม่ได้เป็นนักบิน อย่างเพื่อนพี่เข้มอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เจ้าชู้อ่ะ ที่เขาเป็นนักร้องกลางคืนอ่ะ ทุกวันนี้ก็ stream เกมอยู่ เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้รักเดียวใจเดียวมากนะ แต่เราก็ต้องระวังไม่ให้ตัวเองไปโดนคนเจ้าชู้หลอกใช่ไหม เราก็ต้องปรับ balance ตรงนี้ให้ดี มีคณิตคิดในใจ แล้วก็ทดเลขไว้ในใจ ไม่ต้องไปทดให้เขาดูนะ แล้วค่อยไปตั้งข้อพิสูจน์นะครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบพี่เข้มก็อย่าเพิ่งไปรู้สึกผิดนะว่าตัวเรา stereotype แบบรุนแรงหรือเปล่านะ เพราะเรามีการคณิตคิดในใจอยู่ <laughs> ตราบใดที่เรายังคงตั้งคำถามและเราสามารถเปิดใจให้กับพื้นที่ของคนที่เขาไม่ได้เป็นคนประเภทที่เราเหมารวมอ่ะ เราเปิดใจให้เขาเหมือนที่เราเปิดใจให้เพื่อนเราบางคน เราเปิดใจให้คนใหม่ๆ แล้วค่อยไปดูไปรู้จักตัวจริงของเขานะครับ ก่อนที่จะไปรู้จักตัวจริง ก่อนที่เราจะไปอคติเขานะ เราก็ไปสังเกตเขาอีกทีนึงก่อน แต่มันจะมีบางคนบางประเภทที่สังเกตไม่ได้ เช่นพวกสายสืบ เราจะไปสังเกตยังไง เพราะเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นความลับของราชการ อันเนี้ยคุณต้องเสี่ยงดวง ถ้าเกิดว่าคุณรักเขามากจนคุณลืมรักตัวเองวันหนึ่งคุณอาจจะเจ็บ อันเนี้ยต้องเสี่ยงดวงจริงๆ พี่เข้มก็เลยอาจจะไม่ค่อยสนับสนุนกับอาชีพที่คุณรีเช็คไม่ได้ ก็อย่างเช่นทรงสืบสายสืบทั้งหลาย หรือว่าอาชีพแบบ เอ่อ ที่มันดูรวยๆอ่ะ บางคนปัดแอปเจอคนดูรวยๆอ่ะ แล้วก็บอกว่าโอ้ยเนี่ย เวลาเนี้ยต้องทำงาน เวลานั้นต้องทำอันนี้ คือมันเช็คไม่ได้ว่าตัวเขาทำอะไรอยู่ในปัจจุบันน่ะ เขาอาจจะโกหกเราก็ได้นะ เหมือนในสารคดีเรื่องอะไร Tinder Swiper อ่ะ นักปัด Tinder ใช่ไหม เออ โกหกหลอกลวงผ่าน Tinder โดนหลอกไปหลายล้าน เพราะอะไร เพราะเราเช็คไม่ได้ เขาไม่อนุญาตให้เช็ค ด้วยเงื่อนไขบางอย่างของอาชีพเขา เขาต้องรับผิดชอบ เขาเลือกอาชีพนั้นนะเขาต้องรับผิดชอบ และตัวเราเองก็เหมือนกันถ้าเราไปเลือกเขาเราเองก็ต้องรับผิดชอบกับทางเลือกที่เราเลือกเราเลือกเขาแล้วอะ และเขาหลอกเราเราก็ต้องรับผิดชอบกับความเจ็บปวด แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามันเสี่ยงว่ะ เราก็เลือกที่จะเดินออกมา เลือกที่จะตัดใจแต่การตัดใจบางครั้งมันก็ต้องทำพร้อมความเจ็บปวดมันก็เป็นความรับผิดชอบของเราเช่นเดียวกัน นะครับ อ่านี่เป็นข้อสรุปง่ายๆนะเราไม่ stereotype แต่เรา เคยเล่นเกมบน Windows เมื่อก่อนไหมไอ เกมที่มัน ให้คลิกระเบิดอ่ะ เออให้คลิกระเบิดอ่ะช่องไหนมีระเบิดวะ ช่องที่มีตัวเลขหนึ่งก็แสดงว่าแถวๆนี้มีระเบิดอยู่หนึ่งลูก ช่องเนี้ยมีเลขสองแปลว่าแถวๆนี้มีระเบิดสองลูกนะ เนี่ยคือความรับผิดชอบของเราถ้าเรายังไม่พร้อมจะเสี่ยงเราก็เลือกอยู่ในที่ที่มันเป็น safe zone ที่มันไม่เสี่ยงก็ได้นะ ความรักบางทีมันก็ไม่ต้องปิดซ่อนหมกเม็ดขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้อยากฝากเอาไว้ให้เอาไว้ให้คิดนะครับให้เราปรับ balance นะของการสังเกตสังการคนอื่นกับ การอคติคนอื่น ให้ดี และพบกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยนะครับ